ยังลูก สบายดีพี่น้อง ตอนนี้มิวกี้อยู่เทียงนาเด้อ เทียงนา ตกนะจะเป็นเพิ่นจะขึ้นพี่น้องเอ้ยเร็ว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  แม่นั่งเดี๋ยวก็ ดึงแม่ลูกให้พาขึ้นเลย ว่าสิขุดจิหล่อยังแดดแห้งพี่น้องเอ้ยแดดแห้งแห้งปวดหัว ก็เลยยังบ่ทันขุด ขุดบ่หลายก็ได้สักกำหนึ่งเนาะ ใส่ไก่เด้ อยู่นี่เย็นได้อยู่เถียงตัวนี้ลมพัดวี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 เนี่ยไก่ ไก่เขาเอิ้นอีหยังก็ไก่แจ้เนาะ ไก่แจ้ อยู่สวน งัวสิเขาเขาจะ ตกได้ลูกตกตกตกโอ้ยลงมานะปะปะไปดีเจ็บมาปะ ไปดีตกลงไปในนี่ได้ไปดีตกกับโก้อยู่ในอันนี้ได้ลูกโก้อยู่ในแท่งนี่แท่งน้ำมันตะเฮือน ว้าความเพิ่นมาซอกนะ เอาเช็ดรถบัดนี้เอา จะเป็นว่าซอกว่าไส้ปะบ่ได้ดีดีไปดีตกนี่โอ้ยอยากขึ้นนี่นะ งูอยู่ในนี่เนี่ย แท่งยังไม่ได้มีน้ำเพราะว่าตั้งแต่เพิ่นเอาแท่งมาเพิ่นก็ทันบ่ได้ตกเลย เพราะว่าแท่งตัวนั้นน่ะมันบ่พอกินพี่น้อง เพราะว่าน้ำเพิ่นเอามาต้มน้ำฝนกินเนาะมันบ่พอกินแท่งแท่งพันลิตรคือกันแต่ตัวนั้นมันสิเป็นยาวๆตัวนี้สิเป็นปุ่มๆเนาะ ก็เลยเอาตัวนี้มาอีกอันหนึ่ง สิมาหาขุดจิหล่อตอนแรงๆกะ มันยังแดดร้อนแฮงอยู่ หันมันเลิกคุดคือสิมันหลายดอกสักกำหนึ่งก็ยาแล้วพี่น้องเอ้ยเมื่อยแล้วมันเลิกได้กว่าสิได้ตัวหนึ่งมุนเขาขุดเสียโตก็เมื่อยแล้ว ตอนนี้ก็สิเมื่อยแล้วพี่น้องให้พอมิกี้เก็บเอาผักกระโดนกัน ผักกระโดนงามๆยอนอ่อนมัน มิกี้กับมุมเม้มไปอาบน้ำอยู่เพื่อนพู้นแหละเพราะว่า ขุดจิหลอกก็ได้สิบปลายโตก็ยาพี่น้องผู้ ว้าเมื่อเมื่อมันมาไว้รีบไปเอากระเป๋าก่อนพี่น้องเอ้ย เอากระเป๋าอยู่ในเถียงก่อนในสวนก่อน เอากระเป๋าอยู่ตารางเถียงก่อน กระเป๋าข่อยอันนี้กระเป๋ามิวกี้ ผ้า ลืมผ้าเรื่องนางเป็นเรื่องเลยนางสิหายหา ไปใช้ห้ามลืมผ้าเรื่อง เมื่อปะสวนก่อน โอ้มืดเพื่อน มืดฝนพี่น้องเอ้ย ทำได้มาเนี่ยมาไวสิ ยัดลมแห้งพะเหลื่อมพะดังห้องนะ โอ้ยข่อยกับพี่บ้าลืมเอาทงหน่อไม้ ทงหน่อไม้อยู่เที่ยงเก่าเรียกว่ายังไม่ได้เอามา โอ้ยพระเขาน้อยลุยแดดเมื่อนี้นี่บ่ได้มาดอกวันนี้เขาบอกออกมาเห็ดเวียกหยอดข้าวหยอดน้ำใช้หุดนาผม
อืม
เอา
เฮ้ยเอา
เออ
ได้เนาะ
อีละอีละชิเมื่อแหละบ่ลูกบ่เมื่อนี่แม่อาบน้ำชาผมให้เด้อ อาบแล้วเธอหนึ่งอยู่นานี่แต่ว่าไปลิ่นเคียงลิ่น เตาดังไฟ มอมแมม <laughs> มอมแมมแหงมือคันหู หัตตะบากว่าสิปั่นให้สบายหูนะ ปั่นหูให้โคตรยากเลยบ่ได้ให้ปั่นได้ เมืองเมืองเมือง แพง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  โอ้ยกินมัมมัมอีกแล้วบัดนี้เมื่อฮอนเฮือดจังกินกินนมพี่น้อง ได้กินนมเพิงเติบแล้วบ่ได้กิน เมื่อเฮือดยังกินได้หรือเด้อ ลายอยากมัมมัมบ่ อื
ถ้ามากินอย่างเงี้ยจ้ะ
มอยากแห้งอะไร กินอยู่ทางเมื่อมันทางมันบ่ดีเด้มันกิน ยากเด้พี่น้องมาม่ำก็ส่งไว้แล้วแต่ว่าเพิ่นยังบ่ได้กิน อ่ะกอดแอวก็กอดแอว เฮ้ยจ้า จ้าฮอดเฮือนจังกินลูกอดเอาคเดียวเด้อ กินน้ำเมือลำทางมันยาก งัวเฮากำลังออกมาไล่อ้อยน้ำงัวก็จะเบิด โฟมืดฝน หากำลังป่งน้อยๆหนึ่งนะ ไม่ใช่ คนอยากกินมัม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  เพื่อนเพื่อนจะกินลูกเพื่อนจะกินอดเอาคเดียวคเดียวคเดียว กินมันก็กินบ่ได้นั่งรถไปพอดีมันรถมือตก ใส่ขี้ดินนะ รถก็จะแก่ยัง รถแก่ลำมัน โอ้ยใครแต่มันบด ถ้ามันบ่บดนี่แดดคักแดดแน่แล้วนี่ ใกล้จะฮอดสี่โมงแรงแล้วแต่มันก็ยังแดดขบค่ำดีล้อมจังบ่ได้ อ่ารถไถก็เจ้าอีกแล้วพี่น้องแม่มืดฝนหนักเลยพาปบเมื่อ ฝนมาไวอยู่แล้ว เมื่อกี้ก็เอาผ้าปกหัว ก็เจ้าแก่อัน อุปกรณ์ไถหุดนาออกนาออกไห้นะไผก็ได้ ทั้งนี่แดดทั้งหน้ามืดไล่มาไล่มาเลยพี่น้องเอ้ย หิวน้ำเลยแบบ ที่แต่กระเจ้าเห็ดสวนมันเบิดเลยพี่น้องเลย แถวนี้มันเป็นหัวคักเลย ดินแคมห้วย อันนี้ผัดยังไม่ได้ปลูกเนาะ เออเขาเจ้าเห็ดต้นนั้นยังบ่แล้วเด้เขาเจ้าเลยยังบ่ได้ปลูกต้น โอ้โหแม่เมื่อกี้ แคมห้วยยางก็เจ้าเอิ้นว่าห้วยยาง มีแต่ต้นยางตามสายห้วยนี่ แต่เดี๋ยวนี้ก็เห็ดสวนมันหลายก็เรือบ่หลายละ <coughs> กกยางก็ยังพอมีอยู่ แต่เก่าแห้งหลายอันนี้ก็เจ้าบักกก ก็เจ้าขายหมดเลยเนาะบางคนก็ได้ ถ้าฝนตกน้ำ นิดหน่อยเพิ่มขึ้นมานี่ก็ไปบ่ได้แล้วท่วมท่อรถไปเลย มันยามน้ำมันมันขึ้นฮอดพูนพังห้วยพี่น้อง
เอาบ่แบบนี้
เอาเอา คันแม่ แม่หันค่ะเป็นหวัดเป็นไออยู่ อยากน้ำมันเย็นๆซ่าๆมัน แม่หันค่ะ ชาวมิวกี้แห้ง ชื่อแต่แนวอ้างเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ ของแนวยาดีไอ เพิ่นให้เพิ่นให้เอ้ยแพรว เพิ่นบ่ได้หมักเลยบ่ได้หมักเอ้ยแพรว กับเวลาไอ้แพรวพาขี่คอน่าจะเป็นหมักคัก เวลาปกติโอ้ยใกล้บ่ได้ให้รถ โอ้ยพอดีลมมาฮอดเฮือนพอดีลมมาอู้อู้ ดีดีสบายดีดีดี สบายดีดีดีคือเห็นมักระด้าอยู่อ้าว มันเข้ามากินนี่แต่ว่านี่กินนี่คือเห็นอยู่นอกโห โหลมแห้งอะไรบาดนี้พี่น้องเอ้ย พิษแม่หน้าต่าง ลมมาแล้วผู้บดมาแล้วผู้ตรงนั้นพี่น้องมันหลดมาไวไวเด้อคำได้มาแล้วก็ได้ แม่นยัง อีนายมุมมุมมันให้พ่อล้างมือให้ก่อนไป สภาพ อาบน้ำลูก เอามาในคลองในหน้ารถนะน้องไม้นะ เอาไปกี่ออกหน้าหาน้องไม้มัน พอได้แกงอยู่ซื้อเฮ็ดซื้อผักมาใส่เนาะ โอ้ยลืมเอาผักกระแยงแห้งอยู่หน้ามาอยู่เพื่อนหาหกกรัมกินเบิดละ ซื้อเอาผักกระแยงสดก็ได้อยู่ตลาดกินนมซะกินซะลูก บ่แล้วนี่ยินเป๊ปซี่ให้น้อยหนึ่ง กินลายบ่ได้เล็กน้อยยินให้น้อยหนึ่งพอแล้วฮีด คือป้าขึ้นไปกินอยู่เตียงปะกินแล้วเลยอาบน้ำเนาะพาดังมาเลยว่าทันแล้วมันเห็นแล้ว เล่นไล่แล้วไปไล่ไล่ไล่ ก็จะรี่คอยสิ อืมมืดแล้วบัดนี้พี่น้อง โอ้ยแม่บ่ไปนำก็เครียดบัดนี้ ไม่ใช่เกาะฮะ อีต้นคนเด้ อยากกินน้ำพ่อ พ่อกินน้ำอิหยังก็ หาสะแพนเห็นยังเบิ่งดู โอ้ยขี้ดินเข้าตา เอากู <laughs> ให้คนแน่น้อยหนึ่งอีต้นเนี่ย ให้แน่น้อยหนึ่ง ไก่เซลๆเลย ใกล้สิฮอดเวลาสี่โมงเด้ยังอีกบ่กี่นาทีหนึ่ง เพิ่นก็เลยเซลๆตีไก่ <laughs> มื้อนี้หาพ่อ ว้าย เห็นบ่ เห็นบ่ คำเครียดเลยดึกทิ่มรถได้หาขวดนม โอ้ย
บ่มีหยังบ่มีหยัง เบิดแล้วกินเบิดแล้ว
อาบน้ำปะลูกปะอาบน้ำปะมุมแห้งปะ
เบิดแล้ว
อาบน้ำปะ เห็นตาปิบๆเลยเครียดนะ เห็นตาปิบๆเลย เคยเห็นนี่นะก็เอากินนี่วะลูก
อ่ะดูกินน้ำหนึ่งนะ ไอ้เป็นวัดนะ ดูจ่าก่อน
เป็นหวัดเป็นไอพ่อ <laughs> พ่อนี่โตดี
ดูจ้า
พ่อนี่โตดีบอกว่าอดเอาอดเอาอยากกันเลย แวะซื้ออยู่บ้านใต้ดิ น้ำตะเลียง
เออมาดิทิมมาดิทิมเนาะ โอ้โหทิมเนาะ ทิมแล้ว
เห็นแล้วตามันไวเลย
มามาดิทิมแล้ว
พ่อเพิ่นพยากแห้งก็เลยแวะซื้อบอกว่าอย่าอย่าซื้อลูกที่เห็น
กินไปแล้ว
ลูกเป็นหวัดเป็นไอ โอ้มันเบิดแหละลูกเกาะกินเบิดอันนี้นมอีหล่านี่เอานมบ่เอาแม่ไปล้างขวดนมให้ปะ
ที่ดู ที่ใส่ ที่ใส่ที่ดู
ทงอุปกรณ์ชงนมมิวกี้กับทงหน่อไม้กับทงใบยะนางพี่น้องเอ้ยเอามาตนา มื้อนี้ผู้เจ้าอยู่ผู้เจ้าเกลือของไก่ ปกติมีแต่ข่อยเกลือตอนเช้าก็คือกัน มาเห่าค่อย ผู้พดังคือข้างข้างมาแล้ว ควันเข้า ใช้เข้าไป พอดีสี่โมงสี่โมงนิดๆพี่น้องเอ้ยตอนนี้ค่ะ แต่ฝนนะบ่ฮู้ว่าสิตกหรือบ่แต่ว่าฟ้าเหลื่อมฟ้าดังฟ้าฮ้องย่านย่านลมแฮง ก็ปานนั้นเนาะ ขึ้นมาขึ้นมา เฮ้ยยิ้มเปื่อยๆ <laughs> อาสิอาบให้ยังบ่ได้อาบเพิ่นลิ้นซะก่อนพี่น้องคำอาบตอนนี้ก็พอกระเทินนี่ เพิ่นลิ้นยาซะก่อนจังอาบให้มุมๆอยู่หั่นแหละ หัวคำคำคำกระต่ามันบิดตามหัวข่าวลูกนะหันไปตรงๆเลยเด้อมันบิดไปดูแต่กระต่าหลุดนะ ตามหัวเข่ามันแดงค่ะ โอเคพี่น้องเอ้ยผู้พรคลิปหน้าขอบคุณบัจกุคนเนาะที่ติดตามรับชม พอดังมาเลย เข้าเก็บของก่อน คลิปกับจักสิลงทันหรือบ่พี่น้องพาตัดคลิปลงคลิปกันเนาะ เพราะว่าบ้านนอกเฮายามนี้ค่อนข้างจะลำบากเลยเนาะลางเทื่อแบบ พาห้องพาเหลื่อมก็บ่ได้ถ่ายคลิปลางเทื่อก็บ่ได้ลงคลิป สัญญาณแฮงซ่าอยู่ มันมันคือเป็นนั่นน่ะเอ้ยหัวเข่าลูกตามกระตาหลุดว่ะเขาว่าละหันออกมันแล้วสักกระตาหลุดนะ มันมีแต่บิดไปตามหัวเข่าคนแดงเบิดเวลาคนปั่นนะ คำให้ปั่นเวลาบ่มีผู้ใหญ่สุกเพิ่นก็บ่ปั่นได้มิวกี้ก็ได้ ขาเทิงอยู่เพิ่นบ่ยอมปั่นฮะ
ปั่น ปั่นปั่น
โอเคไปแล้วพี่น้องเอ้ยสบายดีพี่น้อง